น่ารักอบอุ่น พระเอกดังพาแฟนสาวเข้าพบคุณแม่ ดินเนอร์มื้อนี้พิเศษมาก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักสุดๆ แถมฝ่ายชายยังคลั่งรักมากสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ กับแฟนสาวรุ่นน้อง เฟย์ พรปวีณ์ นีระสิงห์ โดยล่าสุด 12 ตุลาคม 2565 บอยได้พาเฟย์ไปดินเนอร์มื้อพิเศษกับครอบครัวที่มีพี่ๆน้องๆ และคุณแม่ โดยโพสต์นี้บอยระบุแคปชั่นว่า ซูชิหน้าฟาร์มรัก หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย